ครับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วสันต์ชัยกาแก้วที่ปรึกษาใหญ่นะครับของศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาทุ่งกุลาร้องไห้ท่านดรปิยศักดิ์ศรีดาผอ.ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาทุ่งกุลาร้องไห้คณะผู้บริหาร แล้วก็แขกผู้มีเกียรติเครือข่ายต่างๆที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นจริงๆนะครับดีใจที่มีโอกาสได้มาพบเจอทุกๆท่านในวันนี้ครับ ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยเราได้รับ จากพี่น้องจาก บริเวณตำบลทุ่งกุลาเนี่ยแหละฮะบริจาคให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้ทำประโยชน์นะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเป็นวันที่สำคัญเป็นวันเปิดตัวอย่างแท้จริงของศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาทุ่งกุลาร้องไห้พี่น้องดูสิครับว่าทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยนะครับร้านค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นล้วนแต่เป็นร้านค้ามาจากตำบลต่างๆของอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือเป็นส่วนของความร่วมมือที่พวกเราได้ได้จัดการกันขึ้นมานะครับในวันนี้ให้เกิดภาพวันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรามีพื้นที่อยู่ด้วยกันทั้งหมด ประมาณสี่ร้อยไร่ด้วยกันนะครับแต่พื้นที่ที่พวกเราเห็นใกล้ๆตรงนี้นะครับมีสระว่ายมีสระน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็มีกำแพงอยู่ด้านหลังเนี่ยพื้นที่ประมาณอยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบไร่มหาวิทยาลัยจะค่อยๆจัดสรรในส่วนของกิจกรรมต่างๆให้เกิดขึ้นร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับให้ขยายออกไปนะครับมาร่วมมือกันทำงานสร้างศูนย์เรียนรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาในทุกมิตินะครับจะได้ทำงานกัน วันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่า กิจกรรมคาวบอยไนท์ทุ่งกุลาเนี่ยนะฮะวันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ไม่คาดคิดมาก่อน ความขวัญทีแรกความคิดทีแรกว่าภาพจะเป็นอย่างไรนะฮะในการจัดงานขึ้นมาในครั้งนี้ ก็ทราบเพียงแต่ว่ามีคาวบอยไนท์ก็ไปหาหมวกหาเสื้อมานะครับปรากฏว่าหมวกที่ไปหามาเนี่ยก็เป็นหมวกยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เสื้อนี่วิ่งหากันพอสมควรนะครับก็ได้เป็นเสื้อจากร้านตาดำนะฮะริมคลองนะฮะ ก็ก็เลยได้เป็นเป็นลักษณะบรรยากาศครึ่งครึ่งท่อนๆในวันนี้ แต่ภาพที่เราเห็นวันนี้ท่านครับทุกๆท่านครับภาพที่เราเห็นวันนี้ ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่กระพือโหมขึ้นไปนอกเหนือจากการทำประชาสัมพันธ์ในเรื่องของศูนย์เรียนรู้และกิจกรรมต่างๆที่เราจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยวันนี้บรรยากาศในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ท่านเห็นร้านค้าไหมครับหลายๆร้านที่มานะครับจากพี่น้องของตำบลต่างๆจากอำเภอท่าตูมทั้งสิ้นนี่คือการกระพือโหมในส่วนของเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของอาหารการกินก็เช่นเดียวกันเครื่องแต่งกายก็เช่นเดียวกันวันนี้ถือว่าเป็นเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากนะครับแล้วกิจกรรมวันนี้เนี่ยน่าจะมีกิจกรรมต่อๆเนื่องอีกนะครับเปิดตัววันนี้ในศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา กิจกรรมคาวบอยไนท์อาจจะมีกิจกรรมอื่นๆตามมาอีกหลายๆกิจกรรมต่อไปนะครับก็ฝากพี่น้องทุกๆคนนะครับในภาคส่วนภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วนว่าถ้าเรามีโอกาสได้เสริมส่งได้หนุนเสริมให้พี่น้องในเขตอำเภอท่าตูมในเขตตำบลทุ่งกุลาได้มีกิจกรรมร่วมกันที่ตรงนี้มหาวิทยาลัยเราพร้อมนะครับในภาพอนาคตข้างหน้าตรงนี้ด้านหน้านะครับศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระยาจะเป็นตลาดนะครับจะเป็นตลาดในลักษณะตลาดชุมชนเกิดขึ้นในเร็ววันนั้นใกล้นี้นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มีกิจกรรมอบรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายเรามีศูนย์อบรมอยู่ด้านหลังเรามีบริเวณด้านหน้านี้เป็นศูนย์พัฒนาต่างๆในหลายๆส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการของทางมหาวิทยาลัยเรายินดีอย่างยิ่งที่จะทำให้ศูนย์แห่งนี้เป็นที่ เป็นที่รู้จักแล้วก็ขณะเดียวกันเกิดประโยชน์อย่างมากที่สุดต่อพี่น้องในทุกภาคส่วนครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่พวกเรามาร่วมกันนะครับขอขอบคุณในส่วนของคณะผู้บริหารทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งดร.ปิยศักดิ์ศรีดาเนี่ยทำงานมาประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
สุดยอดยอดเยี่ยมครับ
สุดยอดมากสุดยอดมากท่านบอกความคืบหน้ามาโดยตลอดนะครับและขณะเดียวกันท่านรองวสันต์ชัยกาแก้วนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาใหญ่โชว์ตัวนิดหนึ่งครับ ให้คำปรึกษามาโดยตลอดแล้วเราทราบข้อมูลมาโดยตลอดนะครับรวมทั้งผู้บริหารทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้ท่านผอ.สถาบันวิจัยนะครับท่านรองคณบดีคณะครุศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านผอ.สำนักศิลปวัฒนธรรมต่อไปอาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมเกิดขึ้นที่แห่งนี้ด้วยก็ได้นะครับทุกๆท่านนะครับก็กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับในนามผู้บริหารของมหาวิทยาลัยครับ
สุดยอดยอดเยี่ยม ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยอาจารย์ด็อกเตอร์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ฉลองสุขทองนะครับของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ได้เปิดงานได้อย่างสุดยอดสวยงามครับนะครับและต่อไปเชิญท่านผู้ช่วยอาจารย์ด็อกเตอร์ วสันต์ชัยกาแก้วนะครับ ได้กล่าวพบปะกับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติครับ
ครับ กราบเรียนท่านอธิการที่เคารพอย่างสูงท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ มหาวิทยาลัยได้รับเกียรติอย่างยิ่งกับทุกทุกท่านที่มาร่วมมือกันนะฮะในการจัดงาน โดยโดยลักษณะของงานนั้นเป็นความร่วมมือและก็เป็นไอเดียจากท่านนายอำเภอท่านรองรัฐ จงอุตสาห์นะครับปกติแล้วท่านจะต้องเดินทางมาร่วมในกิจกรรมของเราในวันนี้ เพราะแนวคิดไอเดียของท่านนั้นบอกว่าเวลาเราจัดงานที่ไหนก็ช่างเราจะเอาโต๊ะจีนมาจาก ข้างนอก แต่บอกว่าแล้วแล้วชุมชนของเราจะได้อะไรท่านก็เลยมีแนวคิดให้บอกว่าให้แต่แต่ละบนแต่ละส่วนส่วนงานต่างๆนั้นเอาอาหารเอา เอากิจไอ ที่มีกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านอะไรของเราเนี่ยมาวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะในฐานะที่ท่านก็ได้เดินได้รับการแต่งตั้งโยกย้ายไปอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับแต่ความคิดไอเดียของท่านก็จะตกผลึกในอนาคตนะฮะก็บอกนำเรียนพวกเราขออนุญาตว่ากล่าวขอบคุณท่านอธิการได้กล่าวขอบคุณไปแล้วแต่ในอนาคตเราจะมีงานเช่นนี้ไปอยากจะให้เป็นเทศกาลประจำปีของศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาทุ่งกุลาร้องไห้สักวันหนึ่งนะฮะ เราก็ได้รับได้รับชื่อว่าทุ่งกุลาร้องไห้แต่ถ้าได้รับความร่วมมือจากทั้งชุมชนได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยได้รับความร่วมมือจากทุกท่านวันหนึ่งเราอาจจะพลิกไปเป็นว่าทุ่งกุลาไม่ร้องไห้ก็ต้องขอบคุณของท่านขอบคุณทุกๆท่านว่า เราได้รับเกียรติจาก ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะท่านไหนขออนุญาตท่านสจยอดยิ่งครับยังอยู่หรือเปล่าเนาะไหนโชว์ตัวหน่อยครับนี่
นะครับ
ท่านสจท่านก็มานะครับท่านเป็น
ขอบพระคุณมากครับ
สมาชิกสภาจังหวัดสุรินทร์ท่านก็มาได้รับเกียรตินะครับไหนทีมโนนารายครับขออนุญาตครับ โอ้
อู้เยอะเลยครับ
โนนารายจะมีเทศกาลโนนารายเป็นคาวบอยโนนารายเราก็ได้ไอดอลมาจากทีมโนนารายนั่นแหละครับที่จะมาจัดงานในวันนี้ไหนทีม นักศึกษาครับนักศึกษาเอกสังคมอยู่ไหน
อู้อยู่ข้างหลังฮะอยู่ซุ้มไฟอ่า
ทีมคาวบอยศรีนรงค์ครับ เงียบเลยคาวบอยศรีนรงค์ <laughs> ปรบมืออยู่ทางนู้น ทีม สถาบันวิจัยครับ สถาบันวิจัยและสัมมนาของมหาวิทยาลัยราชสุรินทร์นะครับ
อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ
มีทีมสนมอยู่ตรงไหนทีมสนมมีนะ <laughs> ทีมสนมดัง <laughs> ทีมท่านสุพนนท์สุพนัทดรสุพนัทครับ โอ
อยู่ตรงกลางครับ
้ครับ ครับ อยู่ตรงไหนนะนี่ผมมองไม่เห็นอยู่ตรงแถวอบตโพนโคกครับ
อ่าอยู่ด้านโน้นนะครับผม
เอาเสียงดังนะครับมาร่วมกิจกรรมกันต่อไปนะครับเราจะเป็นที่พึ่งของท่านท่านจะเป็นที่พึ่งของเราเราจะร่วมมือกันจัดงานแล้วก็จะมีกิจกรรมเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อพัฒนาการศึกษาแล้วก็จะมีหลักสูตรมีนักศึกษามาเรียนที่นี่ ก็จะเป็นพัฒนาในอนาคตนะครับก็โดยการนำของท่านอธิการดรฉลองสุขทองนะครับก็จะพาพวกเรานั้นก้าวเดินไปก้าวเล็กๆก่อนครับเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันขอขอบพระคุณทุกท่านท่านผู้มีเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจนะฮะให้การ ให้ท่าน ทุกท่านนะฮะที่มาร่วมงานนี้เป็นพระคุณกับมหาวิทยาลัยราชสุรินทร์ครับขอขอบพระคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวสันต์ชัยกาแก้วนะครับที่ได้กล่าวความรู้สึกไปนะครับในลำดับนี้นะครับท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับก็จะได้มอบทุนให้กับผอ.ศูนย์การเรียนรู้นะครับศาสตร์พระราชาทุ่งกุลาให้กับท่านดรปิยศักดิ์ศรีดานะครับ ทุนนี้ปรบมือเพื่อเป็นเกียรติด้วยนะครับ นะครับให้กับพี่น้องเราได้เป็นเกียรตินี่คือเงินทุนที่จะได้ มอบทุนนะครับให้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้มีความรุ่งเรืองนะครับยั่งยืนตลอดไปนะครับ นะครับกราบขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือนะครับ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยคณะผู้บริหารทีมคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับในช่วงนี้นะครับ